มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะความคืบหน้าคดีระเบิดคาร์บอมที่เกิดขึ้นบริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเกาะสมุยนะคะล่าสุดตำรวจเองออกหมายจับบังยีค่ะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาก่อเหตุวางระเบิดครั้งนี้แล้วโดยพลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดนะโดยบอกว่าศาลอนุมัติหมายจับนายอับดุลรอนิงดือราแมหรือว่าบังยีเจ้าของเต็นท์รถมือสองในจังหวัดยะลาเนื่องจากว่าเป็นเจ้าของรถทั้ง3คันค่ะที่นำมาใช้ในการก่อเหตุคาร์บอมที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเกาะสมุยนอกจากนี้ก็จะเร่งสอบสวนพยานในคดีนี้นะคะที่อยู่ภายในพื้นที่ภายใน 1-2 วันนี้จะมีความชัดเจนแน่นอนแล้วก็จะสามารถขอศาลออกหมายจับเพิ่มเติมได้อีก ทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นการจงใจสร้างสถานการณ์เพื่อลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลจากการสอบสวนและคำให้การของพยานพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุประมาณ 7-8 คนและทำให้การทำงานครั้งนี้ทำกันเป็นทีมค่ะโดยมีการวางแผนจัดหาอุปกรณ์จัดหารถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุแต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าในกลุ่มนี้มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ ขณะที่ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงสืบสวนสอบสวนร่วมกันได้กำชับให้รวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบคอบ พลตำรวจเอกสมยศยังได้สั่งการให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังการก่อเหตุเป็นพื้นที่พิเศษโดยเฉพาะสถานที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นการป้องกันการก่อเหตุซ้ำขึ้นอีก